นนวันที่สองกุมภาพันธ์สองพหาร้อยหกสิครั้งที่31ข้าพเจ้านางสาววัสมมค์พุนิลวานนัมเบอร์ศูนย์ห้าเก้าขวายสิงห์สวดสัตยากัษฎูปปาริศและมณฑาตัาตาถาวา,มมา,พายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจริญบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้ไมีสมาธิี่จดจด่ในคขรบเพียรชนในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด หนึ่งบวชสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสวดฆราคันชนตุเทวดาสัทธมังมุนีราชสาสุนันตูสักกโมคาถาทางสักเคกาเมจะรูเบคิริเคคาราตเตจันตลิเควิมาเนทีเปราเทจักกเมตารปวนาคหันเนคายเคหาวัตถุมาหิเคเตกุมายาใจยันตุเทวาชลาถาละพิสมเมยักขาคันทับพะนาคาตันทัน สันติเกยังมุนิวาราวาจนังสาธาโอเมสุนันตุธรรมสำนักการรวยยัมพัทันตาธรรมสำนักการรวยยัมพัทันตาธรรมสำนักการรวยยัมพัทันตาสองบทผู้ชาวพาระนาตรายอิมินาสการีนะพุทธังอภิพุชยามาอิมินาสการีนะธรรมังกับพุชยามาอิมินาสการีนะสังฆั้งกับพุชยามาสามบทกราบพาราณาตรัยเริ่มหั่นสมาสมาธุปะกฏว่าพุทธังพัลวันตังอภิวาเทมีสวะข้าตัวปะากฏตาระโมธรรมนอมนัมสาเมี สุปฏิปนโอมบอกว่าตัวเศร้าบักสร้างโคสร้างคงังนำมามี สบทสวดนามสการสิทธิคาทานามุตสาปโกตุระตสมาสมุทัสนามตุสโกสมสมุทัสานาตุสโตรสาสุัสมตระตูสมาสทานสาหบทสวดไตรสนานาคมานาปาทาพุทธังสนานชามีธรรมังสชามีสังฆังสนานชามีตติยมีพุทธังสานชามีทุติยมีธรรมังสนานชามีทุติยมีสังฆังสนานชามีตติยมีพุทธังสนานชามีตติยมีธรรมังสนานชามีตติยมีสังฆังสานชามีห้าบทสวดสัจจ นาถิเมสรนังอันยังพุทธเมสรนังวรังอิเทนะสัจวัชเชนะสุติเมหนตุสปฐาบนาถิเมสรนังอันยังธรรมโมมิศรนังวรังอิเทนะสัจวัชเชนะสุติเมหนตุสปฐาบนาสิทธิเมสรนังอันยังสังคุมสศรนังวรังอิเทนะสัจวัชเชนะสุติเมหนตุสัปฐาเจ็ดฝึสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกัสสปัญญาภักวะสักเกโสวิหารติกาปิละวัตถุสะมิมหาวันิมหาตาพิขุสังเขนะสัง สัตทิงปัญจมาเหมาเตหิพิกุสเตหิสพเพหิวารันเตหิสัสาหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนีปติตามโหนติภะกัวันตังทัศนายะพิกุสังเคนจะอาทาโคจะตุนังสุทธาวะสากายิกานังเทวนังเอตะทะโสสิอายังโคภะกวาสักเกสุวิหารเตกับปิลาวัตุสมิงมหาวเนมาหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสพเพหิวะรันเตหิทัศัย จาโลกาทาุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติภกวันตาภาษานายาพิกุสรังค์จเยน,นูณายามติเยนาภกวาเตนุปปัสังกะเมยามาอุปสรสังกะมิตราวาภกวาโตสัน,นิเกปัจเจกะคาถา,าพาเสย,ยามาติอาจังโคเทวะเทวตาเสย,ยากาถาปินามาตพาละวาปุริโสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสเรยนะปัสสธทิ ริตังวาคาหังซามิเชยะเอวะเมวาสุทาวาเซสุเทเวสุอันตรหิตาภักวะโตปุริตโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภักวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัทถังสุเอตกะมันตังที่ตาโวโคเอกาเทวตาภักวันโตสันติเกอีมังคาทั้งอาภาสีมหาสมโยวะป่าวันนัสมิงเทวกายาสามมาคาตาอะ อาคัตตมหาอิมังธรรมสมัมย,ยังทักขีตาเยวะอัปปาราชิตาสร้างคันติอัตโกอัปปาราเทวตาพัดขวาวโตสันติเกเอมังคาทั้งอาภาสีตตะพิขาวูสมาทาัางสูจิตังอาตาัตตโนอุชูกะมันกังสุสาระทิวเนตานิคาเหตตวาอินทริยานิรักคันติปันธิตาติ อาโคอปราเทวตาพระกบวตโตสันติเกอีมังคาทั้งอาาสีเชตาวาคีลังเชตาวากาลีข้ามอินทคีลังโอหัจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุาาสุานาคติอาทาโคอปราเทวตาพระกบวตโตสันติเกอีมังค่าทั้งอาาสีเยเกจิพุทธังสรารนางขาตาเซนะเตคามิสันติอปายาภูมิปะหายามานุสังเทหังเทวะ กายยังปุริปุเรสันติติอระโคภควตาภิกขุอมันเตศีเยปุเยนะภิกขเวทาสาสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปตตาหุนติตถาขตังทัศนายภิกขุสังคันจะเยติเตภิกขเวอาเฮสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปตตาอาเฮสุมเสยะทาปิใหมฮังเต เอตาระหิเยปีเตพิกเวพาวิสันติอานาคะตมาทานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกกวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาัสันนิปติตาภวิสันติเซยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิสพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถาสาธุกังมานาสิกะโรธาภะสิสามิตีเอวัมพันเตติโคเตพิขูภะขวันโตปัญจโซซุงภะขวาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุษย์กษามมิยัตถากุมมาทัสสิตาเยสีตาคิริขภพรังปาหิตตาสะมาหิตาปูทุสีหาวะลันสีนาโลมะาหาังสาพิสัมผุดโนโอทาตะมะนะสาพุสุด สุดท้าวิปสัสสนะมะนาเวลาพินโยปัญจสเตยตะวาวะเนกาปิลาวัทเวตะโตอมันตายิสัทาสาส,สาสเกซาเสนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชินาถภาิกขโวเจตจัตตาปามะกะรงสุตวะพุทธศา,าสาสนามเตสัมปาตูระหูยานังอามานุานะาสานะทศนาเอปเปเกสาตตมัททกคงอาหาสังอาทาสาตเตเรงเอตเ,เอตัง สตงสางเอเกสหัสานางอมามนุสานะมัทสุงอปเปเก นันตาธรรทั้งคงทิสาสัพพาุทธาหงตัพพะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตตวานะจักขุมาอัตโตอามันตายิสัทธาสาวะเกย์สเสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชินาถภิกขาโวเยวหังกิตตยิสามิคีราหิอันุปุพะโสสัตตาสาหัสายวะยาขาขุมากาปิเลวัฒวัยที่มโนตุชิติมโนตุวนวโนตุยะสสิโนมทัมนาภิกมุภิกุนางสวิติงมานัง ชสา,าสาหัสาเฮมาะวะตายะคันนาตะว,วันนิโนที่มันตนชุด ติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนมรธรรมนาพี่กมพิพุนนางสันติงหัวนางสาทตาคิราติสหัสหายขานานาตะวันิโนที่มันโตชุติมโตวันนวันโตเยสัสสิโนมรธรรมนาพี่กมพิพุนนางสันติงหัวนางอิเจเตโซสหัสหายขานานาตะวันิโนที่มันโตชุติมโตวันนวันโตเยสัสสิโนมรธรรมนาพี่กมพิพุนนางสันติงหัวนางเวสามิตาปัญจสตายขานานาตะวันิโนที่มันโตชุติมโตวันนาวันโตเยสัสสิโนมรธรรมนาพิกมพิพุนนางสันติงหัวนางคุมพิโรราชาคาหิโกปู เวปุลัสาวิเวสานางพิญโยนางสัตตาสาหัสสังยักขานางปะ ยิรุปาสติกุมพิโรราชาคายิโกโสปาคะสาณิติงหัวนัมปุริมันจัติสังราชาทัตตรโทปัสสติคันทัพพานังปฏิปฏิมหาราชยสสสิโสพุตตาปิตาสภาโหอินทนามามหาภะอิทิ่มัตตุติมโตวันวันโตยสศสิโสโมทมนาภีคุงพิคุณังสมิติงหัวนัมทักขินันจัติสังราชเวรุนโตตัปปัสสติกุมพันธานังอธิปฏิมหาราชยสสสิโสพุตตาปิตาสภาโหอินทนามามหาภะไรทิมตตุิติมโตวันวันโตยสศสิโสคุงทปานาภีคุงพิคุณ สินติกวนั่ปัชชีมันจะิีสังราชาวิรูปโคปัสาสตินาคานางปฏิปัติมหาราชเยสสีโสภุตตาปิตัสสะพาหัวอินทานามามหาภลาอิทิมนโตชุติมันโตวะนวันโตเยสสีโนโมทัมนาภิกโมภิทูนางสันติกว,วนัง อุตรันจัิสังรชาชกุเวโรตสัสปปาสาสติยคานาทิปฏิมหาราชายศศิโสพุตตาปิตาสาา,าโวอินทานามาภมะพลัยที่บรรตชิติมตวนะวันโต,ววานานตยสสิโนโมธมานามพี่กมุพี่กุนังนเจตปิณกุนังปุริมาที่สังเทตารโถทักขเนนวิรูหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอ,อุตรังที่สังจัตตารโตรเมหาราชามันตาจาตุโรทิสาทัทัลมาณนะาอัฏฐางสุวันีกาปิลวัถเวเตสังมาย,ยาวิโนทาสาอาคูวันจานิ กาทธามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนโกรรมกมาเศโทจะกินนุมันทุขิีิมันทุจะปะนาโทอิโอปะมันจะมันจะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตาเซโนจะคันธโภพนโคราชาชาโนสะโภพอาคูปัญจะเสียโรเจวติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธปะ พาสหาราชุภิโมธมานาธิกมมภิภูนังสมิติวหัวนามอทากูนาภะสานาคาวาสาราตะสะสะหะตันจาักากัรพลสะสตตะราอาคูปายาคะสหายาติภิยามุนาทตตะรธา,าจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาคบโสปาคาสมิติวหัวนางเยนาคาราชาคาสัสหะาสาหารันติทิพทาทิชาว ปักขิวิวสุทธจักขูเวหายาสาเตวะณามัชบัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอาพายันตา,านาคาราชาามาสิสุปันตะโตเคมามกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปะหยันตานาคาสุปันนาสรมณะสารามนะมะกังสุพุทธังชิตาวะระ วชิรหัตเถนะสะหมดทางอสุราสิตาภาตะโรวาสวัตเซเตอิทิมันโตยัสสิโนโมกาละกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวขาสาเวปจิตติสุจิติจัมปะมหาราโทนโมจิสหสะสตันจะพระริปุตานาังสัพเพเวโรจนามากา สันในหิตวะพะลิงเซนังราหุพัทธมุปาขมุงสมยโยธานิพัทธันเตฟิขุนางเสมิติวหนังอปุจเทวปทวีจะเตโชวายโยกะทะขมุงวารุณาวารุณาเทวาโซมาจัสยะสะสาสหะมีตากรุณากายิกาอากุเทวยะสสิโนทัสเตทัสสทักายาสัพภีนันตะวานิโนที่มันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกระมุงพิขุนางเสมิติงหมอนัง เวนทูจทัเทวาสาลีจะอาสามาจะท,ทูเวยะมาจันทัสุสูปนิสาเทวาจันทมาคุปุริคัต ปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรักิตวานัคขตานิปุรักิตวาอาคุมันทาวาละขกาวาสุนังวาสโวเซโทสักโคปาคาปุรินทโททัศเทรษฐทัศกายาสเพนานาตะวันิหนุยทิมันโตชุดติมัตัววันนั้นตยาสจฉินมุธมนาภิตมุมภิพุดังสุพติหัวน้งอัฏาคุสหภูเทวาชลามคิสิคาริวาอารัตกาจะโรชาจะอุมาปุภานิภาสีโนวรุณาสหั รมมาจะอาจุตาจะอาเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวาเนสิโนทัศเททาสทากายาสเพนานะตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโต,นตยาส,สิโนโมนทามานาพิกมทุน,นันิงวันั่งสัมมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาหินทาปาทุสิกาอาคูอาคูมโนปะ ชูสิกอาทาคู่หะระโยเทวายเยจะโลหิตะวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวีสัสสิโนทัสเศรษทัศทากายยาสักเพนันตะวันนีโนที่มตุชนิมโตวันนวันโตเยสสิโนโมธมนาพี่กมมพี่คุณังสิมิติงวานังสุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสาสหโอทาคาไตไคหาปาโมขาอาคูเทววิจักขณะสถามตาหาระขชามิสกาจะยสัสสิโนอัถะ ยังอาคาปะชุนโนโยทิสะอภิวัสติท,ทัศเทถัสทากาายาสปินานาตะวานิโนอิทิมโตชุติมัโตวันนวันโตยสสินโนโมธรมนาพิวงพิสุนาง,งสุติหัวนำเคมียาุจิตายามทาทัตกาจะเยสสิสนโนสัมพิกตะกาลามาเซธาโชตินามาจะอาสาวานิมานารตะ โนอาุอาทากูปะระนิมิตาทัศเตทัศธากายาสัพินันตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนัวันโตเยสสินโมธามานา่ิโมิที่ภูนาสนินาทัตเตทัตเทเตเทวานิกายาสัพินันตะวันนิโนนามันวายยนาอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหป่าวุฒาชาติมากีลังโอขาตินะ มานาสวัางทักเคมูาตารนาคัางจันทังวาอสาีตาติตังสุรมาปรมตัตโตจักปุตตะอิทิมาโตสหัสันนางกุมารติสาจาจโสปาคะสามิติงหัวานางสหัสสรมมโลกานางมหารมาพิติทติอ,อุปป,ปันโนชุติมันโตภิากขายโยยัสสิโสทเสทาอิสระอาคูปัญจาก,กาวะตะ สวัตติโนเตสัญจามาชัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสรมเกมาราเซนาภิกามิปัสะกัรหัสะยังทิยังอัฏฐคันหัทะพันธะทะราเคนพันธะมะทะบุโวสมันตาปาริวรเทนะ มาโวโมจิทาโกจินางอิติตธรรมหาเซโนกันนาเซนังอาเปสยิปานินาตละมาหัดจะสรังกตวาเพระเพระวังยะถาปาวุสโกเมโกทันายันโตสะวิชุโกตทาโซปัจจุทาวัติสังพุโทโธอาศัยยังวะซัม ตันจะสัพพังอภินญ,ญายาวะวกะะิตรวานนจากขุมาตอามันตยิสัทธาสาวเกส,สเสนีรเตมาระเซนาอภิกันตาเตวิชินาถภิกาโวเตจะอาตปามะกะรงสุตวะพุทธาสาสาส,าส,าสานางวิตาราคิหิปาการมุนีสังโลมันปีอัญเชยุงสเภวิชิตาสังฆามาพยาติตายสสินโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเชชะเนสุตาติ